ไปฮะทุกคนไปฮะสี่ <laughs> สี่ร้อยกว่าไปแล้ว สี่ร้อยกว่าไปแล้วสี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยหกสิบห้าโอ้ <laughs> โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ภาค ห้า นะครับผมวันนี้เราอยู่กับรถคันนี้ครับเป็นรถเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับคันนี้มีชื่อว่า Autozam AZ-1 หรือว่าออกเสียงเป็น เอ ซี วัน อะไรประมาณนั้นนะครับผมเป็นรถสองประตูเครื่องวางหลังนะครับแล้วก็ขับหลังนะครับไซส์มินินะครับผมมินิจริงๆนะเล็กมากนะฮะ ไปจอดเทียบกับพวกรถกระบะคันใหญ่นี่คือคันนี้นี่คือเล็กไปเลยนะครับผมนี่เปิดให้ดูครับประตูเปิดแบบเปิดขึ้นแบบนี้ด้วยโอ้โหโคตรเท่ทุกคน เออเป็นไงสุดยอดไหมฟิลฟาวนะครับผมแล้วเบาะนี่คือแบบเป็นเบาะรถซิ่งอะทุกคนนะ เบาะอย่างก็เบาะรถแข่งอะคือแบบเจ๋งมากนะครับผมเอ๊ะด้านหลังเห็นดำๆแล้วเหมือนจะเป็นยางอะไหล่นะฮะ อ่ายางอะไหล่วางไว้ตรงข้างหลังได้นะครับผม คือล้ออะไหล่มันก็เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับผมล้อไม่ไม่แน่ใจว่าสิบห้าหรือสิบหกนะครับ ล้อเล็กมากนะครับผมใส่ของด้านหน้าได้นะนิดนึงนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยถังน้ำมันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าเครื่องมันวางหลังนะครับคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เป็นหกร้อยซีซีสามสูบนะครับแต่ว่ามีเทอร์โบนะเห็นคันเล็กๆแบบนี้โคตรซิ่งนะครับมีเทอร์โบด้วยนะฮะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมคันนี้นี่เป็นรถญี่ปุ่นนะเห็นในสเปคเขาเขียนว่าเป็นรถ Japan นะครับผมนี่ดูเข็มวัดรอบซะก่อนนะฮะ มีถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบกันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะฮะความเร็วสูงสุดของเข็มที่มีก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะวิ่งได้เยอะกว่านี้นะฮะ เออเจ๋งดีเจ๋งดีนะครับผมปรับแอร์ปรับอะไรตรงกลางเห็นไหม อ่ามีห้าเกียร์นะครับผม เป็นรถเก่าละปีหนึ่งหนึ่งประมาณยุคเก้าสิบเนี่ย นะครับผม อ่าปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับแรงม้าจะอยู่ที่หกสิบสามแรงม้านะครับผม torque อยู่ที่แปดสิบห้านิวตันเมตรนะครับผม เอาเรื่องจัดๆนะครับคันนี้ เป็นรถญี่ปุ่นนะฮะรถญี่ปุ่นเดี๋ยวขอดู history สิเนี่ยมันเขียนว่ารถจากญี่ปุ่นนะครับผมผมก็ไม่ไม่เคยเห็นนะคันเนี้ย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกก็ใน Forza นี่แหละนะครับผมมาดูน่ารักดีนะครับก็เลยจะลองมาเล่นดูนะครับคันนี้ เฟี้ยวฟ้าวเป็นล้อกระทะนะล้อเดิมๆ <laughs> เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่เอาไปแต่งลายก่อนได้ไหมปกติที่ผมจะมาแต่งเครื่องก่อนใช่ไหมวันนี้เรามาแต่งลายก่อนดีกว่านะครับผม ลายรถน่ารักน่ารักแบบนี้มันน่าจะมีลายอะไรเจ๋งๆนะอ่าเป็นลายแบบรถแข่งก็มีนะครับผมเฮ้ยเป็น Spoon ก็ดูสวยไปอีกแบบนะ เออลาย Spoon นะครับสวยสวยสวยอ่ะลาย Spoon ดีกว่า เราไม่เราไม่เคยแต่งลาย Spoon เลยนะ ถึงเราจะเคยเล่น Honda ก็เถอะแต่เราเราไม่เคยแต่งลาย Spoon เลยนะครับ อ่าเอาลาย Spoon ไปใส่แล้วกันนะครับดูสวยดีเหมือนกันนะ เป็นไง อ๋อฟิลฟาวนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเดิมๆไปวิ่งดูก่อนนะครับดูซิว่ามันแรงสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผม มีถึงห้าเกียร์วิ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบผมว่าก็ไม่ธรรมดานะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาทุกคน หกสิบแรงม้ามีเทอร์โบด้วยนะครับ แปะ แป๊บๆขึ้นเก้าสิบขึ้นร้อยแล้วอะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ นี่แล้วขับเคลื่อนสองล้อหลังด้วยนะครับผม drift ได้ drift ได้ <laughs> เจ๋งเจ๋ง ว่า บอกแล้วไม่ธรรมดา นี่ drift โชว์ drift โชว์ อ้ออ้อ แต่ว่าแรงมันไม่พอไง มันอาจจะ อ่าเขาเรียกไงสไลด์ได้นะครับสไลด์ได้ แต่ไม่ถึงขั้นกับ drift ได้ <laughs> เครื่องไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ ว่า เอาเรื่องเอาเรื่องหกร้อยซีซีเทอร์โบนะครับ นี่ถึงรถมิล่าเลย นะนี่ผมจะจอด จอดเทียบกับคนอื่นดูนะครับนี่เป็นไง ไซส์เล็กนะครับไซส์เล็ก ไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ดีกว่าว่ามัน swap อะไรได้บ้างนะครับผม อ่า custom upgrade นะครับผมเห็นชาวต่างชาติเข้าไป custom เป็นพันซีซีเอ้ยไม่ใช่พันซีซีดิเป็น พันแรงม้าได้ด้วยนะครับผมอ่าอันนี้มีชุดแต่งเป็น wide body ออกมาด้วยนะครับ อืมแต่ผมว่าไม่สวยอะดูไม่เข้าเลยอะ ผมไม่ใส่แล้วกันนะไปดูดีกว่าว่ามัน swap เครื่องอะไรได้บ้างนะครับมี swap เครื่องสองลิตรสี่สูบแถวเรียงนะครับ วี วี ที นะครับผม หนึ่งจุดหก ลิตรสี่สูบอ่าเป็นเครื่องแรลลี่นะครับแล้วก็มีเป็น สอง เจ นะครับโห แล้วก็มี วี หก เดี๋ยววาง วี หก ได้ด้วยเหรอ วี หก กับน้ำหนักขนาดนี้นี่คือรถปีศาจเลยนะบอกเลยนะครับแต่ว่าวาง สอง เจ โหดกว่าครับผมบวกไปเจ็ดร้อยม้าทุกคน <laughs> โอ้ไม่ธรรมดารถปีศาจชัดๆเลยครับผมโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องนะเอ้ยแต่ว่าก่อนก่อนที่เราจะไปขั้นนั้นอ่ะเราเรามาแบบว่าดูเครื่องเดิมก่อนดีกว่านะครับว่ามันจะไปสุดๆสักแค่ไหนนะครับไหนดูลิ้นหน้านี่มีอะไรบ้าง อ่ะมันเป็นรถของ Mazda ใช่ไหม Autozam เนี่ยมันมีชุดแต่ง Mazda ด้วยอ่ะ เออฟิลฟาวนะครับ มีชุดแต่ง Mazda Speed นะครับผม อ่าใส่เป็น Mazda Speed ไปแล้วกันนะครับ นี่สปอยเลอร์ อืมอันนี้อันนี้อันนี้ดูเข้ากว่าป่ะของ Mazda Speed นะครับ ฝากระโปรงของ Mazda Speed อ่า อันเดิมดู เฉยๆอัน อัน Mazda Speed นี่มันจะนูนๆนะครับ เอาใส่ Mazda Speed ไปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนล้อก่อน ล้อล้อนี่เราเอาล้ออะไรดีเอาล้อญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยแล้วกันนะครับผมเออใส่ ที อี ไปดีกว่า ล้อยอดฮิต <laughs> ไม่รู้จะใส่ล้ออะไรใส่ ที อี ไปก่อนเลยนะครับผม ขนาดล้อนี่เป็นล้อสิบสามว่ะทุกคนผมมองไว้น่าจะเป็นสิบห้าที่จริงแล้วมันเป็นสิบสามว่ะ เอาเรื่องจะจัดนะครับผม ยางนี่ใส่ยาง slick เลยอ่ามันต้องแบบ ซิ่งๆหน่อยนะครับผมขนาดหน้ายางผมขอไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าเครื่องเดิมน่าจะ อ่าไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูเครื่องเดิมก่อนนะว่าจะสามารถแต่งไปได้สักกี่ม้ากันเชียวนะครับผมเอาเรื่องจัดๆเดี๋ยวแต่งเบรกด้วย รถแรงมันก็ต้องเบรกดีนะครับแล้วก็โช้คเป็นแบบ racing นะอุ้ย โคตรสวยเวลาโหลดต่ำไปแล้วคือสวยมากนะครับเอาน้ำหนักออกอีกนะครับผมอ้าวโห ไหนขอดูซิ เป็น เอส หนึ่ง อ่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวรถสองร้อยม้านะแต่เป็น เอส หนึ่ง อ่ะโอ้ my god เพราะว่าน้ำหนักมันเบาไงทุกคนนะ โคตรเอาเรื่องอ่ะทุกคน <laughs> ไม่ธรรมดาครับบอกเลยนะเดี๋ยวขอจูนเกียร์นิดนึง อ้าวเกียร์เราไม่ได้ใส่มานี่หว่าอ่าห้าเกียร์ก็น่าจะสองร้อยกว่าแหละ เดี๋ยวเราไปจัดกันสักหนึ่งสนามดีกว่านี่นี่สนามนี้เลย โอ้โหดูดู โอ้โห แรงมากอ่ะ แรงแบบสุดๆไปเลยนะครับมาลองดูครับกับเครื่องเดิมสักหนึ่งสนามนะครับผมกับเจ้า Autozam เอ แซด วัน นะครับ โอ้ สองร้อยม้านะแต่เป็นคลาส เอส หนึ่ง นะครับเพราะว่ามันเล็กไงมันเบามากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า รถเดิมๆนะฮะไม่ใช่เดิมๆสิรถเครื่องเดิมแต่งเต็มจะวิ่งเป็นยังไงนะครับ พร้อมลุยพร้อมลุย three two one ไป อุ้ยรู้สึกว่าจะเจอแต่รถ size mini เลยนะทุกคน ไปครับ โอ้โหไปฮะ ไปฮะเอาเรื่องจัดทุกคนเอาเรื่องจัด อย่างซิ่งอย่างซิ่ง <laughs> โอ้ไม่ธรรมดานะทุกคน เอาเรื่องอ่ะดูดีวิ่งไปสองร้อยห้าสิบแล้วอ่ะ แรงจัดอ่ะทุกคนแต่แรงขนาดไหน เอ ไอ มันก็แรงกว่าเราอ่ะ โอ้ เอ ไอ มันไปไวมาก จังหวะนี้เราแบบนี้เลยแล้วกัน เอ้ <laughs> เข้าโค้งแบบทามิยาเนี่ย โอ้ย เอ ไอ ไวมาก ตามไม่ทันกันเลยทีเดียวฮะ โอ้เรานี่แรงจริง แต่เจอ เอ ไอ เหมือนจะแรงกว่า อ่ารถเราอย่างซิ่งอ่ะทุกคน วิ่งสองร้อยกว่าครับ อุ้ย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  เกือบเกือบหลุดโค้งเมื่อกี้ โอเค ว่าพอเป็นรถขับหลังปุ๊บมันก็จะ oversteer หน่อยนะครับผม ไปฮะ อืมตามไม่ทันจริงว่ะ ไปไปไป เข้าโค้งแบบสไลด์เลยเนี่ย นี่แทบจะ drift ไปทุกคน เอาเรื่องมาก อุ้ยไอ้ทำไมมันไวจังวะ ผมว่าผมเร็วนะมันเร็วกว่าผมเยอะเลย อันนี้ เอ ไอ น่าจะแบบยากสุดมั้งเนี่ย อุ้ยอุ้ย เข้าโค้งผิด ตัดเลนในไปหน่อย โอ้โห เอาเรื่องว่าเอาเรื่องว่า รถมันแรงมากทุกคน โอ้เมื่อกี้มาเร็วเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอ้โหโดนตามหลังอยู่ ผมไม่ให้แซงหรอก อย่างน้อยที่ห้าก็ยังดี ไป โอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหแทบดิฟอะ <laughs> โอ้โหไปฮะ โอ้โหอย่างซิ่ง โอ้ย ไอ้ห้าคันหน้ามันทำไมเร็วจังวะ ไปฮะโอ้ แรงเกิน คุมคุมแบบไม่อยู่อ่ะทุกคน เป็นสองร้อยแรงม้าที่แรงมากนะครับเอาล่ะต่อไปเราไปทำเป็นรถปีศาจดีกว่านะครับผมไหนๆก็ไหนๆละนะฮะกี่ม้าเข้าไปแล้วเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยแรงม้า <laughs> น้ำหนักน้ำหนักแปดร้อยนะครับ พันสองร้อยม้าโอ้โห มันจะวิ่งยังไงอยู่เนี่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูครับ ว่ามันจะถึงจริงหรือเปล่า โอ้โห
You have arrived at your destination.
โอ้โห โอ้โหเอาเรื่องจัดทุกคน โอ้โหเดี๋ยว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  แรงมากแรงมาก โอ้โหไปฮะ ไปฮะทุกคนไปฮะสี่ สี่ร้อยกว่าไปแล้ว สี่ร้อยกว่าไปแล้วสี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยหกสิบห้าโอ้ โอ้โคตรแรงอ่ะ โอ้แรงเกิน สี่ร้อยหกสิบกว่าทุกคน คันแค่นี้ วิ่งสี่ร้อยกว่า โอ้ my god โอ้เอาเรื่องจัดๆอ่ะทุกคน สี่ร้อยหกสิบเจ็ดครับ Autozam AZ-1 โอ้โหเป็นไง วิ่งสี่ร้อย นี่มันรถปีศาจชัดๆนะครับ
In four hundred meters,
เอาเรื่องสุดๆนะเอาเรื่องสุดๆโอ้ซุปซุปเปอร์คาร์ยังอายอ่ะ
turn sharp left.
ซุปเปอร์คาร์บางคันวิ่งไม่ถึงสี่ร้อยด้วยซ้ำนะครับ คันนี้วิ่งสี่ร้อยหกสิบอ่ะ โอ้ เอาเรื่องมาก ออกตัวนี่เกียร์สองได้เลยเนี่ย ไปดิ โอ้โหดูมันออกตัว แป๊บแป๊บสามร้อยกว่าแล้วอะ แล้วก็ขึ้นสี่ร้อยแล้วครับโอ้โห โอ้โห ทุกคน มันแรงมาก แรงเวอร์วังมากอะทุกคน ผมเลยยอมใจเลยฮะ แรงขนาดนี้โอ้โหเอาไป drag เอาไปอะไรอย่างเงี้ยผมว่า เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ เอาละเราก็จะเจอรถแฮชแบ็กกันทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มันอยู่ในตระกูลแฮชแบ็กนะฮะ มาดูซิว่าเป็นไง เข้าโค้งไหวไหม แต่ละคันนี่ก็จี๊ดๆทั้งนั้นนะบอกเลย ไปฮะ ไปฮะ โอ้โห โอ้โห เอาเรื่อง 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 ไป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  โอ้โหทุกคน ผมไม่อาจจะเลี้ยวได้ฮะ เพราะว่ามันแรงมาก ดูทางตรงซะก่อน ดูทางตรงซะก่อนทุกคน ทางตรงนี่คือบอกเลยว่ากินขาดนะครับ โอ้โหเป็นไง เป็นไง ไม่ยอมเลี้ยว <laughs> มันไม่เลี้ยวให้เลยอ่ะ โอเค ไปถ้ามันถ้ามันไม่เลี้ยวแล้วก็ทามิยาซะเลยครับ นี่แบบนี้เลย โอ้ โหไป <laughs> ไม่มีใครตามทันนะบอกก่อน ดูดิดูความแรง โอ้โหโอ้โห ไปฮะไปฮะไปฮะ ผมว่าไปแต่งเป็นรถดิฟถ้าจะมันดีว่ะ ไปไปไปโอ้โหมันเลี้ยวไม่ได้เลยทุกคน แล้วก็เวลาเร่งก็เร่งไม่ได้นะครับ เวลาเข้าโค้งแล้วเร่งนี่คือแบบ หน้าดื้อไปเลยนะครับ โอ้เข้าโค้งไม่ได้เลยว่ะ มันไม่ balance เลยอะโค้งไม่ได้โค้งไม่ได้ ดูโดนแซงไปหมดแล้ว ไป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  มันแรงอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้คือแบบเลี้ยวไม่ได้เลยฮะ <laughs> โอ้ รถปีศาจชัดๆนะครับผมรถปีศาจจริงๆไปเขาแซงไปหมดแล้ว ทางโค้งนี่อ่อยให้ก่อนนะครับ พอเจอทางตรงนี่รู้เรื่องเลยนะครับ ไปฮะ วู้ฮู้ ไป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 โอ้ มันไม่เอาถนนเลยว่ะ เอาเลยครับ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนจากรถปีศาจมาเป็นรถแรลลี่แล้วนะครับผม เนื่องจากว่ารถปีศาจเข้าโค้งไม่ได้ เอาไปแข่งก็คงจะไม่ไหวนะฮะ เอามาทำเป็นรถแรลลี่ซะเลยนะครับ นี่ใส่ยางออฟโรดมาแล้วด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปแข่งกันสักหนึ่งสนามครับกับสนามแรลลี่นะฮะ เอาสนามไหนดีอะ อืม มีสนามที่แบบว่า มันมันหน่อยไหมเอาสนามนี้แล้วกันนะผม บาจาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราลองไปวิ่งดูครับว่าออฟโรดมันจะวิ่งดีไหมนะครับ กับเจ้าคันนี้ครับ Autozam เอ แซด วัน นะครับ ไปเลยไปลุยกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับผมกับสนามนี้ครับออฟโรดออฟโรด dirt rally นะครับ three two one go ไปครับ โอ้เจอแต่รถเก่งๆทั้งนั้นนะครับผม รู้สึกว่าเราจะเจอพวกรถแบบว่าคันเล็กๆนะพวกแฮชแบ็กอะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเค ช่วงแรกๆนี่ยังไม่ค่อยออฟโรดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวพอโค้งต่อไปเท่านั้นแหละเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับผม ไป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 โอ้โห ตามใครไม่ทันเลยอะ มันทำไมแรงกันจังวะ โอเคครับตรงนี้อืมไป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  ตามไม่ทันว่ะมันแรงกันจังวะ เอาเรื่องจัด เอาวิ่งออฟโรดผมว่าเราก็น่าจะได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะทางเรื่องของน้ำหนักนะครับผมเพราะว่ารถเรามันเล็กมากนะครับ เครื่องนี้แบบไม่ต้องแรงมาก แต่วิ่งออกดีอยู่ เอาแทรกกลางเลยครับจังหวะนี้ แทรกกลางระหว่างเธอ กับเขา เราขอแซง ไปครับทุกคนโอ้โหทางฝุ่นนี่ก็ขับมันอยู่นะ เอาเรื่องครับรถโดดเป็นกบเลยฮะ โอ้โห มันไปกันเร็วมากเลย ตามไม่ทันตามไม่ทัน จังหวะนี้แซงไปเออ อย่าไปครับจังหวะนี้ โอเคครับตามทันอยู่ตามทันอยู่ ข้างหน้านั่นอะไร อี เค ไน ไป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 โอ้โหตามตูดไปติดแล้ว ตามตูดไปติดแล้ว เรามีจังหวะแซงแซงได้ไหม แซงได้ไหมโอ้โหยิงแซงไม่ได้ จังหวะนี้เข้านอก ออกใน ปึ๊บ แซงไป เข้าเลยใน เข้าเลยในเบียดเบียดกันนิดนึง ขอญาตขอญาต ไปครับโอ้โหนั่นโฟกสวาเกนอะไรวะน่ะซีล็อกโคหรือเปล่า แรงมากครับทุกคน โอ้โห โอ้โหมันไปนู่นแล้วอะ เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับตรงนี้เราไม่เบรกครับเรายิงยาว โอเคครับแซงอันดับหนึ่งแล้วโอ้ไปไปไปมัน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  โอเค วิ่งกันชิวๆหรือเปล่าไม่ชิวแล้วนะต่างคนต่างเหยียบนะครับผม เอาที่หนึ่งให้ได้ เยี่ยมยอดผมว่าน่าเราจะได้ที่หนึ่งแล้วแหละ ถ้าไม่โดนแซงซะก่อนนะ ไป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 โอ้โห โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไม่ให้แซงไม่ให้แซง ไม่ให้แซงเอ้ย มันแซงไปแล้ว โอ้โหทางตรงเราไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่แซงเว้ยไม่แซงเว้ย ไม่แซงเว้ย ไม่แซงไม่แซง โอ้โห ทางตรงทางเรียบเราไม่ได้ครับโดนแซงไปต่อหน้าต่อตาครับผมได้ที่สามเฉยเลย <laughs> โอ้อะไรกันเนี่ยโอ้เสียดายมากเลยเราอุตส่าห์นำมาเป็นที่หนึ่งแล้วนะ แต่ทางตรงเราไม่ได้เราได้แต่ทางออฟโรดนะครับ เสียดายครับเสียดายนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกาสหน้าค่อยล้างมือ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กันให้หน่อยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าเกิดกดชอบอ่าถ้าเกิดว่าเกิดชอบมากๆเนี่ยก็อย่าลืมกดซับกันด้วยละกันนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย